สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่ช่างต้นได้มีโอกาสมาดูแลลูกค้านะครับ ที่อำเภอนาสารจังหวัดสุราษฎร์นะ ตัวนี้ติดตั้งบุ้งกีมาจากศูนย์นะ เป็นรุ่น L42 4018 ครับคูโบต้า L4018 ติดตั้งชุดบุ้งกีตักครับมาจากศูนย์เลยอันนี้ช่างต้นก็มีหน้าที่นะครับ มาแปลง ยกชุดใบดันเดิมนะครับ ขึ้นใส่ให้ดัดแปลงระบบ เพิ่มเข้าไปให้ครับ จะได้ใช้งานได้ทั้งตักทั้งดันนะครับ นี่เดี๋ยวช่างต้นลงมือแล้วครับ ก็ขึ้นงานโครงสร้างครับ เดี๋ยวค่อยไปตัดต่อระบบเอา ครับอีกสักพักหนึ่งครับ งานโครงสร้างแล้วละไม่ยากละ อันนี้เราติดตั้งนะครับ ก็ทำการทดสอบระบบก่อนไปทดสอบงานจริงนะครับ นี่เทสระบบ การทำงานก่อน สำหรับรถ L40 นะที่ติดชุดบุ้งกีมาจากศูนย์ครับ นี่ช่างต้นก็มาแปลงใบดันขึ้นให้แล้ว โดยลูกค้ามีใบดันเดิมอยู่แล้วครับ ช่างต้นก็มาแปลงยกขึ้นให้ครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบกัน ก็ทดสอบกันข้างๆบ้านนะครับ ในสวนตัวเองแหละ อันนี้คุณก๊อตนะครับ ผู้ที่สั่งให้ช่างต้นมาติดตั้งนะ ที่อำเภอนาสารนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ครับ ก็มีพื้นฐานไอ้นี่อยู่แล้วครับ มีใบดันเดิมอยู่แล้วครับ เพียงแต่ลูกค้าไปติดชุดบุ้งกีมาเพิ่มครับ อันนี้อยากจะได้2ระบบช่างต้นก็มายกขึ้นให้ครับ แปลงระบบติดตั้งดัดแปลงให้เรียบร้อย นี่ก็ทดสอบกันเบาๆครับ ระบบทำงานได้ปกติแล้วครับ สำหรับท่านใดนะครับ มีรถ คูโบต้าที่ติดชุดบุ้งกีมาจากศูนย์นะครับ อยากจะ เพิ่มชุดใบดันเข้าไปก็ติดต่อสอบถามช่างต้นมาได้ก่อนนะครับ ที่เบอร์ 0825091725 นะครับ อันนี้พูดคุยสอบถามกันก่อนนะครับ ว่าติดตั้งได้ไหมใช้งบประมาณเท่าไหร่ อันนี้ถูกใจค่อยว่ากันครับ เทสกันไปเรื่อยๆครับสำหรับ L4018 ที่อำเภอนาสารจังหวัดสุราษฎร์นะครับ นี่ก็เทสระบบถอยเก็บดินครับ ครับลูกค้าแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับชื่อน้องก๊อตนะครับ อยู่อำเภอบ้านสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ขับรถ L40 ครับ
อันนี้ตัวนี้รถติดบุ้งกี่มาใช่ไหมครับ
ติดบุ้งกี่จากโรงงานครับ
ให้ช่างต้นมาทำอะไรตอนนี้
มาแปลงใบดันครับ ครับแปลงบุ้งกี่เป็นใบดัน ใช้ได้สองระบบครับผม
แล้วเป็นงานถูกใจไหม
ถูกใจครับ
โอเค
<laughs> ครับ
ครับครับขอบคุณมากครับก๊อตเรามาดูหน้างานนะครับอันนี้ช่างต้นก็แปลงระบบให้แล้ว เดิมทีเป็นรถที่ติดตั้งชุดบุ้งกี่ครับแต่ว่าน้องเขามีใบดันเดิมอยู่แล้วของศูนย์นะครับ อันนี้ก็ให้ช่างต้นมายกขึ้นให้นะครับจะได้ทำงานได้2ระบบเลย อันนี้ มีชุดยกบุ้งกี่อยู่แล้วครับอันนี้ถอดได้นะครับ นี่เราก็มาแปลงให้ไปทดสอบกันมาแล้วครับ ก็ตอบโจทย์การทำงานได้เหมือนเดิมครับเหมือนมีใบดันเดิมอยู่แล้ว
แบ่งน้ำมันมันเรื่องธรรมดา
ครับ โอเคอันนี้เรามาดูโดยรอบครับ เรียบร้อยครับขอบคุณน้องก๊อตมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ